ไม่ต้องใช้แล้วมั้งต้องใช้ไหม อ๋อใช้ตัวเดียวเหรอคะ แล้วพี่สื่อคนอื่นก็จะได้ยินใช่ไหมคะ
ครับ เราพูดในนี้ไปแล้ว
พร้อมครับพร้อม ตอนนี้ขึ้นเพจแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอทางนี้นิด
รอสัญญาณแป๊บ
สดหน่อยครับ ครับขึ้นเพจครับ
ใช้ไม้นี้เลย ไม้นี้นะ
สักครู่นะครับสักครู่อย่าเพิ่งนะ
พอดี พอดีเออ
อัปอัปเดตนิดหนึ่งนะครับ พอดีเมื่อสักครู่เดี๋ยวท่านผู้ว่าอาจจะมาร่วมแถลงด้วยนะครับเอ่อ Just wait a moment. I think the governor, he will come here to make an announcement to re- โอเค ครับ
อย่าเพิ่งนะท่านผู้ว่ากำลัง มาท่านผู้ว่ากำลัง
ผู้ว่ามาเดี๋ยวผม
ไม่ต้อง ตามลำดับชั้น
ผมเนี่ยต้องลุก
ท่านผู้ว่าจะเข้าเข้า
ผู้ว่ามา ผู้ว่ามา ผู้ว่ามา
ให้ให้เขาไว้ไปเรื่อยๆก่อนได้ไหม ให้ให้ให้ไว้ไปเรื่อยๆก่อน
ระหว่างนี้เราคุยกับสื่อก่อนไหมว่าพรุ่งนี้เราจะมีการย้ายครับ อ๋อยังยังไม่มีอะไรครับอันนี้อันนี้ทุกอย่างเดี๋ยวรอรอท่านผู้ว่ามาครับแต่ว่าวันนี้แค่ว่าเอ่อเมื่อช่วงเช้าที่ท่านอาจารย์ทวิดานะครับท่านได้แจ้งว่าเดี๋ยวจะมีการจัดระเบียบพื้นที่ตรงนี้ใหม่เนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้เองเนี่ยเอ่อ เลนถนนตรงฝั่งนี้ทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดเส้นทางการจราจรใช่ไหมครับซึ่งอันนี้ท่านท่านผอเขตเป็นซึ่งเป็นผู้บัญชาการตรงนี้น่าจะรู้ดีสุดนะครับเบื้องต้นก็เลยอยากประสานสื่อว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะ มีการจัดพื้นที่ให้สื่ออยู่บริเวณฝั่งเดียวกันกับฝั่งนี้ตรงนี้เป็นจราจรวิ่งมานะครับขณะเดียวกันเนี่ยสำหรับช่างภาพเราตั้งเป้าว่าอยากจะให้เป็นพื้นที่เนี้ยให้ช่างภาพมาตั้งตรงนี้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวหลังการแถลงเสร็จเดี๋ยวอาจจะเชิญตัวแทนสื่อปรึกษาเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ท่านผู้ว่าเดินอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วนะ ท่านผู้ว่าเดินอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้ว ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลท่านผู้ว่ามาแล้วนะ ฮัลโหล ฮัลโหล ท่านครับสักครู่นะครับ ฮัลโหลมาแล้วนะ พร้อมไหมพร้อมไหม ท่านพร้อมนะครับ
อ้าวเรายัง ไปไหนไปไหน
ท่านพร้อมนะครับเดี๋ยวรอคิวสักครู่ครับ ท่านครับ ท่านครับพร้อมครับ
อ่ะครับก็อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เรา กู้ค้นหาผู้ประสบภัยต่อนะครับแต่ว่าเราขยับอีกระยะหนึ่งคือเป็นการรื้อถอนสิ่งปลูกไอ้สิ่งที่หักพังขนาดใหญ่ออกโดยเริ่มตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเมื่อคืนเราก็มีการวางแผนกันตอนหกโมงเย็นโดยทีมกู้ภัยนาชาติซึ่งเป็นทีมที่มีความเชี่ยวชาญ ที่ผ่านที่เตอร์กีมาแล้วนะเป็นระดับก็เรียกเป็น heavy คือเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกแล้วแล้วก็ให้ความร่วมมือกันมันเมื่อคืนนี้เราทำการติดตั้งเครนทั้งหมดสี่ตัวมีหกร้อยตันหนึ่งตัวทางด้านซ้ายห้าร้อยตันตรงกลางแล้วอีกสองร้อยตันสองตัวประกอบเพื่อให้การ service แล้วก็เช้านี้เริ่มยกตั้งแต่แปดนาฬิกานะครับซึ่งถือว่าทำได้เร็วนะจากการเพราะว่าการยกเครนนี่ไม่ใช่ง่ายยกชิ้นส่วนนี้เราก็มีการ mark จุดโดยผู้เชี่ยวชาญเมื่อเช้านี้มีทั้งหมดสี่จุดที่ขวางพวกไอ้ shaft อยู่นะแล้วก็ยกออกเสร็จตามกำหนดภายในเที่ยงวันแล้วเดี๋ยวก็ทยอยยกอีก หกเจ็ด ชิ้นนะก็ต้องทยอยทำไปแล้วก็เริ่มเข้าไปสู่โพรงด้านในได้มากขึ้นตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณชีพนะครับที่พบนี่ก็มีร่างอยู่ผมว่าน่าจะสิบสองร่างที่อยู่ด้านในนะแต่ยังไม่ได้ออกมาเพราะว่าการเอาออกร่างออกมายังถือว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดตอนนี้นะแต่อันไหนที่พอออกมาได้เราก็เอาออกมาอย่างร่างเมื่อกี้นะครับที่เสียชีวิตก็ออกมาก่อนแต่ว่าถ้าอันไหนที่ลึกแล้วมีสิ่งทับอยู่เนี่ยเราก็ถือว่า ขอหาผู้รอดชีวิตก่อนตอนนี้คือคล้ายๆจะค่อยๆปอกไปทีละชั้น ค่อยๆยกของหนักแล้วก็เอาหน่วยเดินเท้าเข้า เคลียร์เปิดก็อย่างเงี้ยจะทำอย่างเงี้ยไปทั้งคืนนะจนกระทั่งผมว่าจนกระทั่งผมว่าไปไปต่อไปเรื่อยเพราะว่าทีมที่ที่มากับเราเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็มีความหวังทางทีมผู้เชี่ยวชาญต่างชาตินะแล้วก็ทุกคนผมว่าเป็น expert จริงๆแล้วผมว่าหนนี้ทีมเราเองก็ได้เรียนเรียนรู้เยอะวิธีการปฏิบัติงานต่างๆนะครับก็ต้องเดินหน้าต่อครับแต่วันนี้ก็จะมีหน่วยงานเข้ามาหลายหน่วยงานเหมือนกันเรื่องมาเก็บหลักฐานต่างๆซึ่งเราก็ต้องให้ความร่วมมือนะครับที่กรมโยธาธิการจะมาเก็บหลักฐานต่างๆก็อาจจะต้องมีการประสานเวลาในการเข้าออกเหมือนกันครับ Oh yeah, I think we are now in the second phase of the operation that we are start. Uh, we we are still uh, what what what's the problem? ยกมือทำไมอ๋อโอเค We are we are in the second phase. I mean, we are still in the rescue operation, but the second phase of we start lifting heavy pieces up because at the beginning we try to search at the condition, go to the holes and uh, the the cave, but uh, we found no survivor. So now we start moving the big items like a column or slab. So last night we prepared the, the crane, uh, four cranes, six hundred ton, five hundred ton, and two two hundred tons, which is enough cover the whole area. And we start uh, planning. So we start lifting this morning, eight o'clock, uh, four pieces before noon, and we finish it. And we start going down. So that's why we discover some uh, bodies under it, because we make room to get inside. Uh, and then we start moving more uh, this afternoon, maybe six more pieces. But right now, there's no um, sign of survival. Uh, I think there are maybe twelve bodies inside that um, we don't remove it yet because some got stuck in the maybe heavy stuff on top of them. So right now, our focus will be more on the survival. So we try to uh, go in. I think the experts still have hope, and I think we continue uh, with hope that uh, the rescue operation is still going on. Uh, even we are in the fourth day already, but there are case that maybe they survive one week, even two weeks. So, so we have to go on. Yeah.
Governor, how delicately do you need to move the things in case there are people alive still inside the
Yeah, I think the, in the first time we, we move very carefully, you know, we have to use like a safety belt. But our, our expert, they have the experience, so they have a chief engineer evaluating the site, and when they, they, they feel they're safe, they allow us to go like mountain climb up, go, go, go up. So I think with experience, I think we can move much faster today. So you see progress a lot today because experience, uh, and then we work as a team. So not easy because every misstep can cause casualties for, for our team. So have to be very careful. Yeah.
เข้าสู่ชั่วโมงที่หนึ่งร้อยเข้าสู่ชั่วโมงที่หนึ่งร้อยโอกาสในการเจอสัญญาณที่คนที่รอดชีวิตเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะในการคาดการณ์
ไม่มีไม่มีการคาดการณ์นะ There's, there, there's no estimation. We have hope that there will be survivor. Percentage I cannot say, I mean, frank, frankly speaking, but we are sure there will be survivor. So that's, that's the reason we are still uh, working on the rescue operation. Yeah.
กรณีสิบสองร่างที่เจออยู่บริเวณชั้นไหนคะ
They, they locate, I think they have some marks that
ภาษาไทยด้วยค่ะอาจารย์
อ๋อก็คือจะให้ถามว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์นี่ตอบไม่ได้นะ ถ้าเกิดตอบก็คือโกหกอ่ะถูกไหมก็คือว่าเรามีความหวัง แล้วเราก็ต้องไปด้วยความหวังนะครับมันผมว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกว่าไม่มีความหวังแล้วหรืออะไรเงี้ยผมว่าจากและจากประสบการณ์คือเราไม่ได้แบบดื้อหัวชนฝานะประสบการณ์ของทีมต่างชาติที่มาเขาบอกว่าไปต่อมันมีเคสที่คนรอดได้นะแล้วผมว่าข้างในมันก็ไม่ได้ร้อนมากคือถ้าเกิดมีโพรงอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าอยู่ได้ถ้าไม่โดนทับนะถ้ามีโพรงมีอากาศแล้วมันไม่มีความร้อนที่แบบส่องลงมาโดยตรงมันผมว่าก็ต้องลุยต่อครับส่วนสิบสองน่าจะสิบสองหรืออาจจะมากกว่านิดหน่อยคือมันขึ้นกับว่าคนที่ locate นะอาจจะเห็นแขนเห็นมืออะไรอย่างเงี้ยก็เราก็มี mark จุดไว้ So we mark the location of the body we found uh, about maybe twelve or around that number. So don't worry much about the exact number because sometimes it's twelve or thirteen you know but we locate, but that not the urgency to remove of them because removing takes some time, take our precious time. So we focus more on the the survivor. And regarding the, I think that some people show the radar screen, so uh, that's the reason we don't allow unauthorized people to be in the site, you know, because sometimes it's just uh, equipment, give estimate as a body, but it's not the exact thing to be used, you know. So it's just like estimate and just a guideline. So I think there are some pictures on the social media showing number of people. That's not correct, not accurate. Just a guideline, you know. ก็คือมีรูปที่มีคนเอาไปเผยแพร่ มีรูปคนห้าสิบคนมีอะไรอย่างเงี้ยนะ มันเป็นแค่ประมาณการนะ เครื่องมันจะทำเป็นรูปคนวิ่งเต้นก็ได้ มันไม่มีอะไรเลย มันเป็นแค่ไอการประมาณการของเครื่องอ่ะ มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราไม่อยากให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในไซต์เพราะว่ามันทำให้เกิดการคาดการณ์และการประเมินสถานการณ์ที่ผิดพลาด และทำให้คนที่อยู่ด้านในเนี่ย ผมว่าเสียกำลังใจแล้วก็สับสนเหมือนกันนะครับ ก็ก็ช่วยกันครับ
ค่ะก็คือ สิบสอง ร่างที่เรายืนยันเนี่ยมันมีจุดอื่นๆไหม location ที่
มีจุดถ้าเห็นนะคือจะเห็น เช่น เห็นมือ เห็นตัวที่ถูกทับอยู่ แต่ว่าไม่สามารถเอาออกมาได้ทันที
โซนไหน
ผมว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราแบ่งเป็น quarter ใช่ไหมมี A B C D A คือด้านหน้าสุดมุมซ้าย B คือถัดเข้าไป C กับ D B กับ C เนี่ยคือจุดที่คนอยู่เยอะ เพราะว่าเป็น fire exit ใช่ไหมเพราะถ้าเกิดดูตึกเนี้ยมันจะมีเหมือนกับปล่องลิฟต์แล้วก็มี fire exit ใช่ไหม fire exit เนี่ยก็คือคนที่คนก็จะวิ่งหนีมาทางนี้แล้วจะมีจุดที่เชื่อมกับอาคารจอดรถด้านหลังแล้วเวลาที่มันเกิดพังทลายเนี่ยคนที่หนีมาได้ก็จะบอกว่าหนีไปทาง fire exit แล้วที่เหลือก็จะถูกติดอยู่เพราะฉะนั้นไอ้ส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นก็คือในบริเวณ B กับ C ส่วนด้านหน้าเนี่ย A กับ D เนี่ยมันเป็นพื้น slab ที่ลงมาทับเหมือนแพนเค้กจุดนี้ต้องบอกตรงว่าโอกาสยอดรอดยาก เพราะว่ามันโดนทับ และการเข้าไปช่วยเนี่ยยากเพราะมันต้องเจาะพื้นลงไปหลายหลายเมตรมากนะแล้วจริงๆแล้วผู้เชี่ยวชาญเราเขาก็ขอไปสัมภาษณ์ผู้ที่รอดชีวิตเก้าคน อันนี้ก็เป็นดีผมก็เป็นแนวทางที่ปฏิบัติคือเขาไปสัมภาษณ์เลยว่าตอนหนีมาหนียังไงเพื่อนตามมากี่คนอยู่ข้างหลังยังไงทำให้เราเห็นภาพว่าการหนีเส้นทางไหนแล้วก็ทำให้เราไปเน้นจุด B กับจุด C มากขึ้นได้ครับ
อุปสรรคในการค้นหาหรือต่างๆคืออะไรบ้างคะ
อุปสรรคคือความไม่เสถียรของสิ่งที่มันมันหลุดลงมาไงสมมติว่าแล้วการยกไม่ใช่ง่าย เรามีเครนหกร้อยตันก็จริงนะแต่เครนเนี่ยเวลามันยื่นแขนออกไปเนี่ยห้าสิบเมตรเนี่ยกำลังยกมันเหลือแค่ยี่สิบตันแล้วยี่สิบตันเนี่ยมันต้องมีความเสี่ยงแล้วเราต้องตัดชิ้นให้เหลือแค่สิบตันมันมันต้องมันต้องทอยชิ้นให้เล็กก่อน แล้วก็ยกยกแล้วก็ลงสำรวจ ถ้าไม่มีก็ยกต่อ มันก็เหมือนก็ค่อยปลุกปอกต้นหอมทีละชั้นนะปอกชั้นนี้เอา ground tube เข้าไปเอาคนเข้าไปเดิน So the difficulty will be to remove the big item. Our crane, even we have six hundred ton capacity, with the boom length of fifty meter, the capacity only twenty ton left. So with twenty ton, you have to like divide your big piece to small chunk that the crane will be able to lift. So I think this morning we spent yeah the four, four hours lifting four pieces. But I mean, we are quite uh, happy with the result because it's according to our plan. Yeah.
Can we get like one repeat uh, in English about the nine survivors that got interviewed by the experts about how they escaped? Can we get information on that in English, please?
Okay, yeah, because the, um, the, the national team, the first thing they want to do, they want to, to interview the survivors, because that's a very important source of the escape route of the people on the building. So they went to in, uh, interview them, the survivors, and they found out that most of the workers, they ran through the fire escape. So the one who go, who came first can, can escape, but there are many people behind them. So we believe that there will be some many people stuck on the, the lift core or the fire exit, you know. And that gives us hope, because we feel that the fire exit is like a safe zone, you know, because you have like a wall surrounding you. But if you under the floor, you got you get the floor on top of you. But if you are in the lift shaft, maybe safer. So that's why we are focusing our energy on this location. Yeah.
We cannot tell the floor because everything is piled into one chunk. I think there are many on nearly on they are they are wall they're doing the masonry work on the twenty-fourth or twenty-fifth floor. So that's many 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 laborers are on that floor. So if we guess maybe, but once it come together, it's difficult to locate them. Yeah.
ตอนนี้มีแผนจัดการโซน บี กับโซน ซี ยังไงบ้าง
So B and C, we have uh, all the the team going in, and then we start moving up. Oh, ขอโทษทีโซน B โซน C ก็เอากำลังทุกอย่างฮะทุกทุกคนลงไปที่ B กับ C แล้วก็เริ่มอย่างที่บอกเหมือนปอกเหมือนปอกหอมอ่ะเอาออกชั้นหนึ่งแล้วก็ยกชั้นหนึ่งเขาก็จะ locate ชิ้นนี้พอพอมีรูปุ๊บลงเข้าไปก็จะเปิดรูช่องมากขึ้นไปดูโพรงดูต่างๆโพรงถ้าเกิดเจอคนตายก็จด mark mark แล้วก็ดูสัญญาณชีพถ้าถ้าหมดก็เปิดโพรงใหม่ก็ยกใหม่ ก็ต้องไปอย่างเงี้ยค่อยๆไปอย่างเงี้ยนะครับผมว่ามันก็เป็นเป็นสิ่งที่ทำตามหลักวิชาการนะแล้วไม่มีอะไรปิดบังนะต้องของไม่มีอะไรปิดบังเลยเพราะว่าทุกอย่างมันคือ transparent นะแต่เราคงไม่มีเวลามาบอก แล้วก็อย่าไปกังวลเรื่องจำนวนมากเพราะว่าจำนวนบางทีมันก็ไม่แน่นอนว่าเออนับ อย่างเงี้ยเราสิบสองคนเราจะนับเป็นคนตายหรือยัง หรือว่านับเฉพาะคนที่เอาออกมาจาก site ได้ถ้าวิธีนับมันอาจจะแตกต่างกันไงนั่นก็ก็ขอว่ามีอะไรเราก็เปิดเผยหมดนะครับ แล้วก็ไอ้แล้วขอให้ฟังจากจากการแถลงข่าว เพราะบางคนเรามีหน่วยกู้ภัยอยู่ข้างในเยอะ ที่เขาก็ไปช่วยนะ แต่บางทีอาจจะมีข้อมูลซึ่งแตกต่างกัน
ท่านครับกำลังข้างในมีการบริหารกันยังไงครับเนื่องจากว่าเห็นว่ามีกู้ภัยหลายภาคแล้วก็อย่างเมื่อวานนี้เนี่ยมีกู้ภัยอาสามาจากหลากหลายประเทศเลย
อ่ะโอเคครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็ขอบคุณนะทีนี้แต่ละคนก็มีความเชี่ยวชาญต่างกันนะอย่างการขึ้นไปหรือสิ่งขนาดใหญ่เนี่ยต้องการผู้เชี่ยวชาญจริง ๆ ที่ก็ผ่านการอบรมมาแล้ว อันนี้ก็ต้องเป็นกลุ่มหนึ่งเลยที่ต้องเข้าไปเพราะมันมีโอกาสเสียชีวิตมาก แต่ถ้าเกิดเจอร่างคนร่างผู้เสียชีวิต ก็จะมีอาสาสมัคร ซึ่งเชี่ยวชาญเรื่องกู้กู้กู้เอ่อกู้ร่างเนี่ยมีก็จะเชิญเข้าไปอย่างเมื่อกี้พอเรากู้ร่าง เราก็ต้องขออาสาสมัครพวกเราเลยปอเต็กตึ๊งร่วมกตัญญูอะไรที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องกู้ร่างเขาก็จะเข้าแถวกันเข้าไปเลยผลัดกันถ้าผมว่าเราอย่าไปกังวลว่าใครจะได้ทำงาน เพราะว่าเราจะเลือกคนที่ตรงกับงานอ่ะถูกไหมถ้าเราคนที่ไม่ตรงงานไปยิ่งเกิดความวุ่นวายข้างบนถูกไหมถ้าเกิดเราเอาคนที่ไม่ได้เชี่ยวชาญ เรื่องปีนที่สูง เรื่องตัดชิ้นส่วน เรื่องห้อยเครน แค่ยกเครนอย่างเดียวอ่ะมีผู้เชี่ยวชาญมายืนข้างนอกข้างนอกเนี่ยห้าหกคนนะที่มาจากวทที่เชี่ยวชาญเรื่อง heavy lifting ต้องดูเลยว่ายกยังไงไม่ให้เกิดการพลิกของเครนเพราะคนขับเครนก็มองไม่เห็นแต่ว่านี่เป็นเรื่องของ expert แล้วก็ผมเชื่อว่าทีมมีกำลังนะแล้วก็แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ทุกคนเพราะว่ามันต้องใช้ตาม specialist. The, the, the question would be how we allocate workforce inside. So we allocate workforce according according to the work we are performing. Like if you want to do cutting, heavy lifting, we need specialty specialists to do it. But if we need border recovery, another team will go in. So I think there are many teams on standby, and then we call them accordingly. So yeah, so that but we have many teams available. Yeah, waiting.
ผมว่าก็คือทุกทุกทีมนะ เราต้องบอกทุกทีม every team is important and every team is part of the the operation, but I think maybe U S A ทีมทีม ยู ซ่า ทีมที่ไปไอ้กู้กู้ชีพกู้ภัยเนี่ยที่เขาฝึกมานี่นะเขาก็จะรู้สัญญาณมือรู้อะไรเงี้ยที่แบบทำงานเป็นทีมเขาฝึกกันมาแล้ว ซึ่งเราก็มาจากหลายหน่วยมีทั้งปภทั้งเอ่อของกทมเองของทีมต่างชาติของ ยู เอ็น ก็มานะครับ มีหลายชาติเลยครับ
อาจารย์ตอนนี้ถือว่าแบบบุคลากรทรัพยากรทุกอย่างคือพอแล้วไหมคะ หรือยังต้องระดมอะไรเพิ่มไหมคะ
คือตอนนี้ผมว่าก็พอนะถ้าที่ดูเราไม่ได้ขาดอะไร มีมีความเพียงพอครับ ก็แต่ถ้าขาดรับรองผมร้องขอแน่นอน คือผมไม่ปล่อยให้นั่นหรอกเราก็แล้วการร้องขอต้องร้องขอล่วงหน้าด้วยก็อย่างเช่นนะอย่างเมื่อวานนี้ขาดอะไรขาดสปอตไลท์ที่จะที่จะที่จะลง B กับ C ถูกไหมเพราะว่าเราต้องการทำให้เหมือนกลางวันเลย แล้วการทำยี่สิบสี่ชั่วโมงเราบอกปุ๊บการไฟฟ้านครหลวงมาติดเลย เรียบร้อยต่อสายไฟเดินให้ เราเราย้าย Operation Command Center จากพื้นดินไปอยู่ที่ชั้น ห้า ของที่จอดรถ เพราะว่าเป็นจุดที่มองเห็น B กับ C เลย อย่างเงี้ยผมบอกว่าพอเราร้องขอไฟการไฟฟ้านครหลวง standby อยู่นะเขามาติดให้หมดเลย ก็สว่างเหมือนกลางวันนะผมว่านี่คือสิ่งที่เรามีทีมงานที่พร้อมและผมไม่อายที่จะร้องขออีกแล้วนะมันไม่ต้องกลัวเลยว่าโอ้ยเราจะอายไม่กล้าขอขอแน่นอน แต่ว่าหัวใจคือว่าต้องขอล่วงหน้า คือไม่ใช่ว่าต้องการแล้วถึงขอ มันก็ต้องวิเคราะห์กันตลอดว่า scenario planning คืออะไร อย่างเมื่อเมื่อวานเนี่ยเราก็รู้แล้ววันนี้ต้อง heavy lifting ต้องยกนั้นทำยังไงเครื่องตัด อุปกรณ์ตัดนะตัวการวางแผน heavy lifting team จากวตทต้องเข้า มันมันคือการ scenario planning ของของอนาคตครับ
มันมีเครื่องมือพิเศษอะไรที่เราเอามาใช้ในงานนี้บ้างคะ
คือผมว่าตอนนี้เราใช้ตัวตัวตัดเป็นหลัก เพราะว่าเวลายกเนี่ยมันจะมีเหล็กเส้นที่มันไม่ขาด มันทำให้ยกแล้วมันจะดึงตัวอื่นหมดเลย เราไม่สามารถใช้ตัวตัวออกได้ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญได้แนะนำให้ใช้การใช้ไฟตัด ก็ต้องใช้ตัวนี้ตัด แต่เราก็มีวางเป็นสิบสิบตัวแล้วที่อยู่หน้างาน เพราะมันต้องใช้แบตเตอรี่ชาร์จนะมันก็ก็มีคนที่ carry ขึ้นไปแล้วบอกว่าตอนนี้เท่าที่ดู คือผมนั่งอยู่ตลอดนะ ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงตอนเนี้ย คือนั่งสังเกตการณ์ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรเขานะ แต่นั่งสังเกตการณ์ว่าทีมงานทำทีมเวิร์กเป็นยังไงขาดเหลืออะไรแล้วเดี๋ยวเรามีbriefing แปดโมงเช้าเที่ยงหกโมงเย็นแล้วก็จะดูปัญหาแล้วก็ทำงานร่วมกันครับ
มีหลายคนสงสัยว่ารถบรรทุกที่มีการขนซากต่างๆออกไปเนี่ยค่ะ มีวิธีการจัดการอย่างไร เอาไปไว้ที่ไหนอย่างไรอะแล้วก็
คือจริงๆแล้วตอนนี้ก็จะไปขนไปไว้ที่การรถไฟที่อยู่บริเวณศาลเยาวชนตรงนี้นะไม่ไกลนะเพราะว่าเราอยากจะให้ site เนี่ยมัน clean ที่สุด เพราะว่าต่อไปมันอาจจะมีการต้องเริ่มทยอยเอาของลงมากขึ้น ส่วนเรื่องหลักฐานเนี่ยก็ทางกรมโยธาธิการก็ได้มาคุยแล้วว่าจะเอาอะไรเราก็ยินดีเต็มที่นะก็เต็มที่เลย แต่หน้าที่เราตอนนี้หน้าที่เราคือช่วยชีวิตก่อนมันก็ต้องก็ต้องได้เรียนท่านอธิบดีว่าเรายินดีร่วมมือ แต่ว่ายังไงก็ต้องขอเรื่องช่วยชีวิตก่อน เราอาจจะให้เครนใช้ได้บ้าง แต่ว่าคงไม่ได้ใช้ตลอดนะเพราะว่าการเก็บหลักฐานผมเชื่อว่าก็ยังมีเวลานะก็ก็ขอให้เอาชีวิตคนไว้ก่อนตอนนี้ครับ
เห็นทีมที่เข้ามาตรวจสอบบอกว่าจะขออนุญาตทางศูนย์บัญชาการว่าจะเข้าไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมอันนี้ได้อนุมัติกันหรือยังหรือว่าขอเวลากันอีกสักกี่วันนะคะ
ก็อนุญาตแต่ก็ได้ยืนยันว่ากระบวนการตอนนี้เป็นกระบวนการกู้ชีพกระบวนการค้นหาผู้รอดชีวิตมันเราก็ยินดีให้ความร่วมมือแต่ขอให้ให้มากระทบการทำงานให้น้อยที่สุดนะมันก็ก็ต้องเข้าใจกันแล้วก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายครับทั้งทั้งเราเองก็ได้กราบเรียนท่านอธิบดีไปว่าเรายินดีแต่ขอให้คำนึงถึงการการค้นหาผู้รอดชีวิตด้วย
ค่ะอาจารย์ในฐานะอาจารย์เป็นวิศวะด้วยมองยังไงกับผลที่ตรวจออกมาผลเหล็กอะค่ะ
อันนี้ไม่มีคอมเมนต์แล้วครับเพราะเราไม่รู้รายละเอียดครับก็ต้องคอยผู้ที่รับผิดชอบแล้วกันครับตอนนี้หน้าที่ผมคือค้นหาผู้รอดชีวิตนั้นไอ้เรื่องเขามีหน่วยงานตรวจสอบอยู่แล้วคง น่าจะมีข้อสรุปได้ครับ Okay, it's a team decision, so not me. I think we have a team meeting every day, three times a, three times a day. So it's an ongoing process, okay? But right now, still go on. And when the time comes, you know, and we will know, okay? But right now, we still hope, we still have hope. And experience told us that even one week, you still have hope, okay? So there's, there's a rush for us to do it. But for the ending, there's no rush for us. So we, we have, we, we can continue. Yeah. คือไม่มี ending อ่ะ คือเวลาต้องทำให้เร็วที่สุด แต่ถามผมบอกว่าผมจะไปค้นเลิกค้นหาหนึ่งอาทิตย์แต่ผมไม่พูดหรอก เพราะว่าทุกอย่างมี hope อ่ะ ผมจะไปพูดแล้ว แล้วแล้วญาติที่เขามีความหวังอยู่ว่า ถ้าเราจะเลิกเราต้องมีเหตุผลที่ชัดเจนที่อธิบายให้ทุกคนได้นะ เพราะฉะนั้นผมว่าทำให้ดีที่สุด เวลาผม เป็นผู้ว่าอีกปีครึ่งอ่ะไอ้ปีสองเดือนอ่ะ ไม่ไม่ได้มีเวลาเรื่อง limit เลย ก็ต้องทำให้มากที่สุดให้ยาวที่สุด แล้วก็จนกระทั่งมันไม่หวังเหลือแล้วจริงๆนะ ที่พิสูจได้ว่าเออมันไม่หวังแล้วนะ เราก็อาจจะ move แต่ว่าผมเชื่อว่ากระบวนการถึงแม้จะเป็นกระบวนการที่ stage ต่อไปเริ่มรื้อถอนออกมา มันก็จะมีโอกาสเจอคนอีกถูกไหมมันมันไม่ใช่ว่าจะหยุด set zero แล้วก็รื้อเลยไม่ใช่ มันก็เป็นกระบวนการที่ค่อยๆออกไปทีละ layer layer ครับ
ตอนนี้ตัวเลขของ เก้าสิบหก คนนะวันเกิดเหตุอันนี้นิ่งกันหรือยังนะคะหรือว่ายัง
นิ่งไหม นิ่งนะครับ เก้าสิบหก คนนะเราก็ตอนนี้เราก็ดูแลผู้ ญาติผู้เสียหายให้ดีที่สุดนะ ก็เห็นเห็นใจเขาแล้วก็เป็นห่วงเขาก็คือคนสำคัญของเราแหละ เพราะว่าเขาก็คือผู้ได้รับความเสียหายโดยตรง ก็ทั้งพมก็มาช่วยดูแลด้วยก็ต้องขอบคุณมากเลยครับ โอเคนะครับ ก็ช่วยกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็เกิดมีข่าวไม่ลืออะไรก็ถามผม ถามท่านรองแก้วได้นะ อย่าไปเชื่ออะไรมากก็ไม่มีความปกปิดทั้งสิ้นนะ ทุกอย่างโปร่งใสว่าสุดท้ายแล้วมันไม่มีใครปิดบังอะไรได้หรอกครับ เอาเอาอ่านให้เขาฟังหน่อยดิ
เอ่อขอล่าสุดตอนนี้ที่เพิ่งออกมาเนี่ยตัวเลขตอนนี้จะเป็น สิบสี่ นะคะ
นี่คือ
สิบสี่ รายที่เสียชีวิตค่ะ
ที่นี่
ค่ะที่นี่ค่ะ เฉพาะที่นี่ค่ะ สิบสี่
โอเค
รายที่เสียชีวิต ยังเท่าเดิมอยู่นะคะอาจารย์คาดว่าที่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 คืออย่างนี้ค่ะ ตัวตัวเลขที่ออกจากตรงนี้เป็น เก้า เพราะว่าเพราะว่าส่งที่เป็น เก้า รายที่บาดเจ็บออกไปค่ะ
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ Thank you Thank you.
ผู้ชมนะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาล่าสุดนะคะ